เอาเลย อร่อยไหม
และผลก็คือ
เฮ้ย
แล้วก็เหลืออันดับหนึ่งกับอันดับสอง
ไปจับมือ
สองคนนี้ครับ แล้วคนที่ชนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น หนึ่งสองสามฮึบพุ่ง
<laughs>
สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ค่ะ
ั บ
ับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ที่ได้รับเข้าสู่
อะไรเนี่ยก็พูดสิ
ให้น้องพูด
รอให้พูดอยู่เนี่ย
ช่อง
Famous
ช่องเฟมา
เออ
เย้ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่
อี พี ที่หก
ใช่ป่ะ
เฮ้ย อี พี ที่เจ็ด
อ่าที่อัดอยู่อ่ะ อี พี ที่เจ็ดโอเควันนี้นะครับเมนูที่มากินกันก็คือเป็นส้มตำข้าวโพดนะคะแล้วก็มีอันนี้แต่ดูไม่ออกเลยเหรอว่าเป็นส้มตำ
ไม่ส้มต
มันเป็นส้มตำเดี๋ยวพี่ให้ดูนี่
เออ มันมีปลาร้า
ำ
เนี่ย
มันเหมือนส้มตำแต่มันไม่มันเหมือนไม่ได้เรียกว่า
เนี่ย โรยภูไทยด้วย
มันเหมือนไม่
เออ
เออ
ได้เรียกว่าส้มตำ
แล้วก็มีอ่าอันนี้เป็นมาม่าแห้งรสสีส้ม <laughs> มาม่าแห้งรสสีส้มผงแบบนัวๆต้มยำกุ้ง
ผงต้มยำกุ้ง
เอ่อต้มยำกุ้ง yes sir
ใช
แล้วก็มากับนี่
่
ซี่โครง ซี่โครงหมูย่างครับผมและไม่ใช่ซี่โครงหมูย่างธรรมดานะครับมีซี่โครงหมูย่างอันนี้จะหมักอ่าสามเกลอแล้วก็ด้านนี้นะครับด้านบนเป็นหม่าล่าครับผมนี่ราดซอสหม่าล่าด้านล่างเป็น
เออ โอ้โห พรีเมียมสุดๆ
ด้านล่างเป็นซอส
โอ้ my god
ซอสดิซอสชื่อว่าอะไรอ่ะ
ซอสชื่อว่าโบด็อก
มาอีกแล้วนะ
Hot Chili Hot Chicken
มาอีกแล้วนะ
บูลด็อกเออเพราะว่ามันมันอร่อยมากมันต้องมาอยู่ในทุกเมนู
แล้วนะ
ใช่
<laughs> โอเคเราเริ่มกินกันได้เลยครับผมใส่ใส่ลองชิมตำข้าวโพดดิ
ครับ
อืย
มาอ่าน
ไม่เอาโอเคใครจะเอาอันนี้มั่ง
มากิน
เป็นหวานหวาน
โอเคมันมาม่าแห้งมันแห้งมากเลยอ่ะ
การกวนกันเป็นสมบัติของผู้ดี
มันจะแปลกไปหน่อยที่มันมีนัวๆด้วยก็เถอะ
อืม
อ้าวหั่นตรงเฮ้ย
อะไร
คุณ
อืม
มันจะไหลลงไปข้างหน้า
มันไหลแล้ว
ที่คุณทำให้มันไหล
เออ เอ้า
นี่เท่ากันแล้วนี่ไง
ไม่เท่าครับ
เอ้า
อ่ะ อร่อยเปล่า อร่อยมากเว้ย หมดชิ้นแล้วบรรยายยังอะ
สัญญาแล้วไง
เป็นไงมั่ง
สัญญาสามสี่ห้า
อืม
อร่อย
ก็ไม่บรรยายหรือเปล่า อืม จริงแฮะ
อืม อืม
อืมไหลเนี้ย
ผักสด
เหนียวอ่ะ
ฟ้ามี
มามา
น้ำเปล่า
เอาครับแจกกันคนละเส้นเลยครับผม
เอา อ้าว
เอาไป คุณเอาเส้นนี้
จะน้ำเปล่าไหมน้ำอะไร
อืม
เอาอันใหม่ไหม เดี๋ยวคุณไปเอาให้
อืม ดำเลย อืม นี่หม่าล่าอร่อยอ่ะ ใช่ใช่ไหม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเท่ากับหมดไปคิดก่อนเฮ้ยกินอันนี้มันก็ติดฟันเนาะซอเทโซ่
ครับ
นี่มันสุดยอดอะซอเทโซ่ไม่เคยกินอันนี้เลยอะซี่โครงหมาล่า
ขอสักชิ้นไง
อืม เอาเลย อร่อยไหม อะไรจ๊ะ ปูปูปูไทย อร่อยถึงใจ
เด็กไทยทุกคน
กายเคยได้ยินเพลงนี้เปล่า
อ่ะ
เพลงเนี้ย เพลงที่พี่ร้องเมื่อกี้
เอา
เคยเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
อืม แสดงว่าเธอก็อายุไม่ได้ธรรมดานะ <laughs> ตอนนี้ตำข้าวโพดของเราได้รวมกับมาม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ผสมรวมเป็นหนึ่ง
สมรวมเป็นหนึ่ง เราหนึ่งเดียว บับ
อืมแบบนี้เลย แบบนี้เลย
อืม
ชิ้นทั้งชิ้นเลยเหรอ ยังไง หืม เหนียว
อร่อย
ไม่เท่าไหร่แต่อร่อยกว่า
อืม ชิ้นนี้คือชิ้นที่ผสมหม่าล่านะทุกคน เราจะ
กินหมาล่ามาล่าด้วย
แอดหวาน กินหม่าล่าด้วย เอาไหม พี่ฉีกให้ชิมชิ้นหนึ่ง ก่อนที่เราจะราดเราแบ่งให้น้องก่อน เออยี่ อ่ะ
อะไรเนี่ย
มันร้อนแรงเกินไง
โดน
ช่วงนี้จะเป็น
หมาหน้ามูก
เป็นเทศกาล งานย่าโมนะครับ
ประจำนครราชสีมาโคราช
อืม ของกินเพียบ
ใช่ของกินเพียบไม่ค่อยอยากเลย
ของกินไม่ค่อยสนเท่าไหร่นะสนยิงปืนนะเด็ก
อยากเล่นปลาหมึกอืมอยากเล่นเลยนะปลาหมึกปลาหมึก
มีไหมอ่ะ
ที่มันเป็นเครื่องเล่นเหรอไม่ได้
อืม
แต่ไม่รู้ในเมืองมียังนะ งานยากแต่ว่าแถวบ้านเป็นอำเภอนอกเมืองไง
อืม
มีละ ใครว่างๆก็มาเที่ยวกันได้ อืม
คุณกินส้มตำคุณชอบกินกับอะไร
แคบหมู
มันตำอะไร
ปูปลาร้านี่คือ the best ที่สุดละลงลงมาก็คือตำกุ้งสด
เหรอ อ๋อกำลังจะพูดว่าไม่ใช่ตำกุ้งสด
ปูปลาร้าคือ the best
กายเคยกินตำกุ้งสดไหม เคยปะ
ไม่รู้อะจำไม่ได้
จำไม่ได้ <laughs>
ไม่รู้เคย
คือแบบ รอบที่แล้วที่คุณ ไม่มีรอบไหนวะที่คุณคลิปไหนวะที่คุณไปเร่งเสียงอะที่แบบเคี้ยวว่าอะไรดังสุด
อี พี ที่แล้วนี่แหละ
ดังไหม
อ่ารู้อยู่มันขึ้นขีดอยู่
ใคร
ว่าของใครดังที่สุด
ใครดังสุด
ฮ่าฮ่า
และผลก็คือ
คือเขา
คือ
แอนแอนแอน
เอ็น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 
แอนแอนแอน
ฝากติดตาม
เอ็น
อีพี
แอนแอนแอ
หน้าครับ
น
อ๋ออ๋ออ๋อ
บ้ามันทางกาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ ย
คนที่ชนะ
ถ้าเป็นตัวเองอะโกงแล้ว
เฮ้ยให้เอาสุดเอาค่อยๆไต่ขึ้นไปไหม
อืมอืมอืม
ที่โหลไม่ต้องพูดถึงหรอกเนาะที่โหลน่าจะรู้กันอ่ะ เออใช่ไม่
เอาที่สามสองหนึ่ง
ที่สามใช่ไหม
อืม
คนที่ได้ที่สามอ่ะ ก็คือ
คือ
โมจิน
ฮะ
โมจินได้ที่สาม
เคี้ยวแตงที่สาม
ใช่ใช่ แล้วก็เหลืออันดับหนึ่งกับอันดับสอง
แล้วจับมือ
สองคนนี้ครับ
จับมือชิงรางวัล
อะไรนะกินอะไรกันนะ
ทำหน้าแบบปลื้มปิ่ม
ทรายกินอะไร
จะกินไก่
ปลื้มปิ่ม
ทรายกินไก่
หนังไก่
คุณกินอะไร
มะเขือเปราะ
เออ
มา ลุ้นลุ้นลุ้น
แล้วคนที่ชนะ
ว่าพี่เมย์
และคนที่ชนะนะครับ ก็คือ คือ
ตะคริวกินแล้ว
ก็คือเฟย์
โอ้ my god
แต่ว่านิดเดียวเองนะ แบบเนี่ยเสียงเฟย์อยู่เนี่ยเสียงทรายเนี่ยมันนิดเดียวอ่ะ
มันต้องมีสักกึ๊บหนึ่งอะที่แซงขึ้นไปแล้ว
เออ
ต่อไปเฮ้ยพี่มี challenge อี พี นี้แล้ว
แต่เรื่องคือ
คืออยากรู้อะว่าแบบถ้าอันนั้นคือเรากินต่างกันไง แล้วถ้าเรากินน้ำเหมือนกันอะ
ฮะ
น้ำอะ
น้ำเดียวกันเหรอ
เออ กินน้ำ เฮ้ย เยี่ยว รอฟังเลยอะ
สูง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 
มีใกล้ใกล้หมดก๊อกละใกล้หมดก๊อกละเอ้ยมัน
เฮ้ยไม่ต่อ
มันเลยแก้ว
หรือไหม
ไม่ได้สายเก็บ
อ๋อฮะโอเค
สายรับจบกินเสียงเบามีมารยาทนี่เรากินดังดัง
อืมกิน
เขาเริ่มแล้วป่ะเขาเอาละเอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อืม
เอาใหม่เมื่อกี้ตัดกำลัง
นะ ฟังก่อน
เริ่ม
มาจริงก่อน
อ๋อหมายถึงว่า ทำเสียงให้ดังที่สุด
ใช่
โอเค
ขอเช็ดชู่ก่อน
อืมหาโกงโกงโกง
เอา เอ้ยเอาออกมาคายออกไปคายออกมา เอาหมด
คือว่าคือว่า
ฮึบไว้เอาตังเอาบุญหนึ่งสองสามฮึบ
เฮ้ยก็ดังนะดังเลยนะ
เมื่อกี้เห็นจังหวะน้ำตาปุ๊บ
มันมันมันปิดปิดออโต้
มันจะเข้าคอ อ๋อเอาใส่
เป็นไง
หนึ่งสองสามฮึบพุ่ง
<laughs>
อ้อยอ้อย
คุณไปแกล้งน้องอ่ะ
โทษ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 เอา
อันหนึ่ง
นี่เฟโกงเลย
เทคสอง
ตูมตูมตูม
เอา ไปพูดแทรกทำไม
มึงดังกว่าเขาเลย อิ่มแล้วมั้ง เทคสามเริ่ม
มันตลกอ่ะ
เอาพี่หันหน้าหนีหนึ่งสองสามฮึบ
ขำไม่ไหว
เทคสี่ เอาไหนเอาเทคไหนเออเอามา
ไม่ได้อ่ะ
เอ้ยได้แล้ว เอาไปเขา
อืม
เอาไปพี่
มันอิ่ม
อิ่มแล้วมั้งสี่เทคเต็ม เฮ้ย
อะไรทำอะไรอ่ะ
ช่วยได้ไหม
ไม่ได้
โห
เฮ้ยมันจะเสี่ยงเข้าแม่
กลป่ะเนี่ย
เย็น
มันกลป่ะวะ
เย็นฟันมันไป พอแบบเราสูดใช่ไหมแล้วก็กลืนไม่ได้ปะแล้วมันไปอยู่ตรงฟันอะ
ไม่ได้อะอย่างนั้น มันก็ติดอยู่อ่ะ
พี่เฟ
เมื่อกี้
มันไม่ขึ้นนะ
ดังไหมแต่พี่ว่าของโมจินดังอะทำไม
พี่เฟโกงอ่ะ ของพี่เฟแก้วมันเป็นโป่ง
มันใหญ่แล้วมันกล้อง
มันเป็นโป่งข้างในแล้วมันกล้องอ่ะ
อืม
น่าเห็นไหม
เห็นไหม ให้ดูของบูนดิ
จริงก็แก้วแก้วนี่จ้าเอาเงียบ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 
มันไม่ใหญ่เท่านั้น
เห็นไหมมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ถลายแล้วถลายเข้าคอแล้วเนี่ย
จะชู้จะชู้เลย
เป็นไงล่ะ
ดู ถึงเข้าไปแล้วมันก็
เฮ้ยขอเทคสอง
อ่าอ่าให้เทคสอง
and action
เป็นไงเป็นไง แค่ปึ๊ดเดียวเท่านั้นแหละ
เส้นเลือดตรงเนี้ย เลือกสุดท้าย
<laughs>
โอเค รอบที่แล้วพี่ชนะหนึ่งแต้ม
อืม
เฮ้ยแต่มันเหนียวนุ่มขนาดนั้นเลยเหรอ เคี้ยวยางปะเนี่ย เฮ้ย
อิ่มอ่ะ
อิ่มก็พอ
โอเค
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าทุกคนอิ่มแล้วเรียบร้อยพุงกลางเราจะไปนอนกันแล้ว
หืม
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เอาอิ่มแล้วต้องนอนเลย
เอา
ใช่ กด
ก็
มันจะดีนะ
<laughs> เว้นใหม่ เว้นใหม่
อะ
เว้นใหม่
เอามันจะไม่ไม่ดีนะ
อ๋อ
เออ